ไปยงจำไม่ให้เห็นไหมครับ
ไม่เห็น
ปิยงจังอยู่ตรงนี้แล้วครับคุณ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ ยา
สำเร็จเป็นหนึ่งแล้ว
นี่ใครดอ
แย่ที่สุดเลยครั้งนี้ผิดกฎนะคะอาจารย์คาเมมัสึ
เจ้าหนูขาวเนี่ยชื่อว่าปิยงจังเหมือนกันนี่นะ
อ๋องั้นช่วยไม่ได้เนาะ
อ๋อ
ตั้งชื่อเมื่อกี้นี่เองนี่
มุเทรุคุงอย่าให้ไปนะ
คงปฏิเสธฉันไม่ได้หรอกคามุเทรุคุง
ผมให้อาจารย์ยืมครับเชิญครับ
มุเทรุคุง
ดีจริงๆเจ้าบิตามมาเจ้าบิตามมา
เจ้าบินั่งลง
เจ้าบิ ดีมากเจ้าบิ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 
เจ้าบิหมอบลง
เฮ้ยฮามุเทรุคุง
ไม่ได้ผิดกฎซะหน่อย
ก็ได้ เจ้าบิดูนี่ เป็นอาหารใหม่ล่าสุดเลยนะหากอยากกินก็จงตามฉันมา นี่ มา
โถเกินไป
สำเร็จสำเร็จแล้วสำเร็จได้ที่หนึ่ง ฉันได้ที่หนึ่งแล้ว เห็นหรือยังพวกเด็กปีสามเอ๋ยเห็นฤทธิ์หรือยังเห็นฤทธิ์ฉันหรือยังเห็นฤทธิ์ไหม
โจบี
และจากนั้นทีมปี 3กับทีมอาจารย์ก็แข่งกันหนีให้พ้นที่โหล่กันสุดฤทธิ์ จบการแข่งขันปิดท้ายรายการก็มาถึง คราวนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้ว การแข่งหาสมบัติ
ฝากด้วยนะฮามุเทรุคุง
อย่าให้โดนทำความสะอาดก็แล้วกันนะจำไว้
ได้โปรดขอให้ชนะอาจารย์อุรุชิฮาระด้วยเถอะ
เข้าใจแล้ว ไปละ
อุชินามะพยายามหน่อยนะครับ
สู้ให้ได้นะสู้ให้ได้
พยายามหน่อยสู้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  สู้สู้
สู้
สู้สู้
สู้เขา
สู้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 เขาจะสู้เขาสู้เขาสู้เขาฝากด้วยนะฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วยนะฝากด้วยนะพยายามกันหน่อยพยายามกันหน่อย
เขา
รับรอง โทษที คนที่ได้รับโทษต้องเป็นเธอแน่ๆเลย
อย่ามั่นใจนะสิครับ
เรื่องเกมนี้ตัวฉันเก่งสุดเหนือใคร
เรื่องล้วงก้นวัวผมก็ไม่เคยแพ้ใคร
ดีสนุกดีเราจะได้เห็นดีกันแน่นอนว้าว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 
พร้อม
เกมนี้เริ่มจากต้องไปเปลี่ยนใส่ชุดกาวซะก่อน
โมรุชิฮาระทำไมถึงเชื่อช้าแบบนี้ล่ะครับโธ่
พอแล้ว
กระดุม
อาจารย์คาเนมัสเซอร์
ฉันอ้วนติดกระดุมไม่ได้นี่นะพ่อ
หากติดไม่ได้ก็ไม่ต้องติดมัน
โอ้ยกรรมการยุติธรรมชมัดจ้าดเลย
ใช่
แล้วก็หยิบกระดาษขึ้นมา
ว้าว
ท่าทางจะได้ของง่ายซะด้วย
โถ่
ต้องตามไปลุ้นละแบบนี้เด้อ
แล้วก็ควานหาในลังก้นวัว
เฮ้ยที่นี่ไม่มีนี่นะ
หากเจอของตามในกระดาษนั้นก็เท่ากับว่าชนะได้แต้มไปเลย
บิงโก้ แชมพู
เก่งมากอุรุชิฮาระคุงเก่งมาก
ใช่
เอ๊ะ
ครีมนวดผมนะฮะ
อะไรกันเนี่ย
ดีมาก
แล้วใครจะรู้ว่าเป็นอะไรกันล่ะนะ
แชมพูสมัยนี้ขวดจะเรียวๆยาวๆนะคะ
เอาอย่างนั้นหรอกเหรอป้าโถเอ้ย
ไปเริ่มใหม่
เอา
หากว่าพลาดปุ๊บก็ต้องไปเริ่มเล่นกันตั้งแต่เปลี่ยนเสื้อเป็นชุดกาวใหม่อีกครั้งหนึ่ง อามุทุโร่ฮะ
เจอแล้ว ถุงเท้าครับ
ถุงมือต่างหากเล่นใหม่
เสร็จกัน
ทำอะไรของนายไปโถเว้ย
ถุงเท้ากับถุงมือไม่ออกหรือไงอ่ะ
ว้ายมีออกเยอะแบบนี้ ใครจะรู้ว่าเล่มไหนเล่มที่27ละเนี่ย ใช่แล้วอันนี้แหละ
ถูกต้อง
ทำได้แล้ว
โอ้ย
เอาอีกแล้วถ้าจะโกงแบบเดิมอีกแล้ว
เอาละมาถึงจนได้ คราวนี้ต้องเลือกขวดใหญ่ๆเป็นครีมนวดแน่ อยู่ไหนเนาะ คราวนี้แน่ๆครีมนวด ครีมนวด
ครีมอาบน้ำ
เอาตัวครีมอาบน้ำ
ไปเริ่มใหม่
เมื่อโต
เราเล่นต้องได้แน่เลย
เอาที่มันมีนิ้วยื่นๆออกมานะ
ไม่ผิดแน่ๆมีนิ้วยื่นออกมาด้วย ถุงมือครับ
ถุงเท้า
เอาอีกแล้ว
สองคนเขาเล่นอะไรของเขากันนะ
ในที่สุด สองคนนี้ก็ไม่มีใครชนะจนหมดเวลาการแข่งขันไปเลย และคะแนนทีมนักศึกษาปี 3 กับทีมอาจารย์ก็ได้ที่โหล่สุดทั้งคู่พร้อมการปิดม่านแห่งงานกีฬา
ทำไมชินุมะยังอยู่แล้วนั่นน่ะ
พรุ่งนี้หนูต้องทำรายงานแต่เช้าก็เลยไม่อยากกลับบ้านนะคะ
โอ้ใจดีเกินคาดนะ
พวกเธอ ไปดูปีหน้า เราชนะทีมปี 3ให้ได้โอ้ย
เอา
โทษเก็บดิเก็บ
ใครอ่ะ
ไม่ยังชั่ว พวกเราปีหน้าจะกลายเป็นทีมปี 4แทน
อามุเทรุ ฉันจะจองล้างจองผลาญเธอจนเธอจบนู่นทีเดียวละ เตรียมตัวไว้แล้วกัน <laughs> เก็บนะเก็บ
จนจบเหรอ ผมจะกลายเป็นหมอได้จริงๆเหรอ แต่ก็เรื่องอนาคตเนี่ย เอาเป็นว่ารีบเก็บให้เรียบร้อยฮะ
คุณคิมิเทโรฮิโยจังเขาหิวข้าวแล้วนะคะ
ไปเดี๋ยวนี้ฮะ คิดว่าจะได้นอนเร็วซะอีกวันนี้
และแล้วหนทางแห่งการเป็นสัตวแพทย์ของชายหนุ่มผู้นี้กับเรื่องราวของพวกสัตว์ทั้งหลายก็ต้องขอจบลงไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ลาก่อนนะครับ
โยบิ เดี๋ยวฉันจะให้เธอด้วยรอยเดี๋ยวเดียวนะ
เล่นกันเล่นกัน
เอาละ เอาละ
ไม่ตายเถอะที่เด็กเขาเรียนภาษาอะไรกันนะ <laughs>